สวัสดี FC ที่น่ารักนะ สวัสดียามบ่าย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะ ก็ขึ้นจั่วด้านหน้า ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้ตั้งแต่เที่ยงนะพี่น้อง จนบ่ายแล้วนะ
โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ดีกว่าไม่ปิด
ขึ้นสูงหลายก็น้องเส้นเลย
ขึ้นสูงหน่อยก็จะขาสั่นนะพี่น้อง
ร้านลงทีนี้ รื้อนั่งร้าน
ไอเดียมารื้อนั่งร้านแม่ อันนั้นน่ะจงไว้บ่นั่นน่ะ
อันไหน
ข้างบนน่ะนะ
เออ จงไว้
ทำเป็นปล่องอากาศ
ใช่ เดี๋ยวน้องต่ายจะหายใจไม่ออก
กลัวน้องต่ายหายใจไม่ออก
ใช่
ตีมัน อี
ไป
ไอเดียมาแม่ ไอเดีย มารื้อนั่งร้านไปด้านหลัง
หรือเอาลงไปเก็บไว้ตรงนั้นก่อน
รื้อออกแล้วมากอง
ก็จะทำประตู ทำประตูก่อน
เสร็จแล้วนะคะ ทำนั่งร้าน ขั้นตอนต่อไปก็จะทำประตู ก็เหลืออยู่ช่องน้อยๆ นะคะ เห็นไหมพี่น้อง เหลือนิดนึงนะ
พอแล้ว เท่านี้ก็โอเคแล้ว ฝนมันไม่เข้ามาตรงแบบนี้หรอก
มาแม่ไอเด๋ มาช่วยตรงนี้นี่ วัยรุ่นก็จะช้าหน่อยนะพี่น้องนะ มันจ้องแล้วน้องต่าย มันจ้องแล้ว แมวมันจ้องแล้วนี่ มันบอกจะกินปลากระป๋องกับต่ายจังเลย ขอกินได้ไหม เอาจ้ำ อาม นั่นล่ะ <laughs> แซ่บบ่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องอะไรนะ ร้องเพลงสิ ปลากระป๋องโรซ่า
โรซ่า ไปไฮ่ไปนาซื้อปลากระป๋อง
<laughs> ไปไฮ่ไปนาซื้อปลากระป๋อง เอาไปทำอะไรกิน เปิดฝากินเลยบ่ ปลากระป๋องนะ ในเพลงมันนะไหม เอาดิ เอาลอง เอาร้องให้จบ
ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรซ่า ไปไฮ่ไปนาซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องแล้วมันดีบังได ปลากระป๋องแล้วมันดีบังได บ่ต้องดังไฟเปิดฝากินโลด
บ่ต้องดังไฟเปิดฝากินโลด <laughs> โอ้ย ปลากระป๋องโรซ่าไม่ต้องดังไฟเปิดฝากินโลด <laughs> เนาะต่ายเนาะ ถ้ากินอย่างอื่นน่ะมันได้ดังไฟบ่ กินมาม่าก็ดังไฟได้เนาะ ต่ายบอกกินปลากระป๋องนี่ดีพี่น้อง
ของโรซ่าไม่ต้องดังไฟ เปิดฝา
เออ เปิดฝากินโลด ไปไฮ่ไปนา เปิดฝากินโลด มากินข้าวมื้อบ่ายกับน้องต่ายด้วยกันนะพี่น้อง ง่ายๆ กับปลากระป๋อง นี่ ปลากระป๋องมีกี่ตัวน้องต่าย สี่ตัวนะ แมวก็แต้วแต้วอยู่ นั่น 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 กอดขาน้องต่ายอีกพี่น้อง มันอยากกินข้าวกับน้องต่าย เอาจ้ำมับ
แม่ แม่ แม่
มันไม่เห็น มันกลัวหมา นี่ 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 หมาน้อยเก่งกว่านะ
ไป ไป
โอ้ ตอนเย็นต่ายก็ไม่หนาวแล้วนี่ ได้นอนปิดประตูอีกต่างหากเนี่ย เนาะ ต่ายนะ ฮะ 3-4 โมงนี่ล่ะ เมือนำบ่ แน่ มีมือเนาะ
ทับคอคน
เฮ้ย ทับคอตายแล้ว ตายไปคือนะ
ทับคอไอเดีย
บ่ เล็กเมื่อกี้นี่บ่
เล็กอัน
นั่งร้าน โอ้ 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 ไอเดียทับลุงนี้
ฮะ ทำอะไรเนี่ย
ไอเดียทับนั่งร้านทับลุงนี้พี่น้อง
ไปยังไง
โอ้ ไอเดียไม่ดูลุงนี้เลย
ยกไปยังไง
เอา มามาก็ยกไปข้างหลังเลยแล้ว
มันไปไม่ได้ลูก
ไปไม่เอานำลุงนี้น่ะนะ
ยังปิดประตูก่อน
เอ๊ะ ประตูเฮาน้องต่ายได้ปิดก่อนแหม เดี๋ยวคนขึ้นไปลักเข้า
มันไปลักปลากระป๋องน้องต่ายไปแห้งเด้อ
หยอกน้องอีก หยอกน้อง
เมื่อคืนก็อีแม่เอ้ยว่า อันชุดเฮานะ เก็บมาหมด
เขาสิลักเอาได้บ่ <laughs> บ่ตาย มีแม่นเขาลักเอาเบิดแล้วบ่
โอ้ย อย่าเว้า เขาสิลักไปเชื่อเด้ว่ะ
โอ้
ชุดงามเฮาน่ะเก็บขึ้นไปเบิดเด้อ
สวัสดีค่ะ